ช่วงที่ผ่านมานะคะกำลังหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยได้ง่ายสักตัวหนึ่งวันนี้ก็เลยถึงเวลาค่ะต้องมาป้ายยากับตัวนี้เลย Acerpure Clean V1 Lite นะคะเห็นตัวมันเล็กๆแบบนี้แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยไม่ธรรมดาราคาเนี่ย 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจะเป็นยังไงวันนี้อุ้มไปเล่าให้ฟังกันเลยมาเริ่มที่อย่างแรกนะคะที่อุ้มชอบมากๆคือเรื่องของงานดีไซน์นั่นเองค่ะเจ้าเครื่องนี้มากับน้ำหนักที่เบามากเบาเพียงแค่550 กรัมเท่านั้นเองทำไมถึงบอกว่าเบาแล้วดีนะคะเพราะว่ามันมาพร้อมกับพลังดูดนะคะถึง 13,000 ปาสคาลเดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟัง ดูดแรงนะดูดแรงนะทำไมถึงย้ำตรงนี้มากเลยค่ะหลายคนไปซื้อแบบเครื่องดูดฝุ่นไร้สายพกพาประมาณนี้มาราคาถูกๆเนาะตัวเล็กๆนะคะสุดท้ายดูดไม่ขึ้นทุกคนอุ้ม confirm ให้เลยนะคะเพราะว่าทำมาแล้วนะเดี๋ยวอุ้มเองเนี่ยอุ้มจะใช้ตัวนี้ติดรถไว้นะคะเวลาที่เราทำขนมหกเลอะเทอะอะไรแบบนี้มันก็สามารถดูดได้เพราะว่าเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยสีนะคะสีของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี matte white นะคะก็จะเป็นสีขาวด้านดีไซน์ออกมาได้ใช้งานง่ายดีเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการปุ่มเนี่ยควบคุมแค่ปุ่มเดียวเลยนะคะปุ่มนี้พอเราเปิดนะกด1ทีก็จะเป็นการเปิดกดอีก1ทีก็จะเป็นการปิดนะคะเท่านี้เลยนะแล้วตัวนี้นะคะยังสามารถจะกดตรงนี้นะมันจะสามารถดึงนะคะเอาขยะออกมาทิ้งได้แล้วก็สามารถนำเอาไส้กรองเนี่ยไปล้างนะคะตากให้แห้งเช็ดแห้งปุ๊บเอามาใส่นะคะใช้งานใหม่ได้เช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอุ้มนะคะขอพาไปดูสิ่งนี้นิดนึงละกันตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวหัวแปรงของเขาค่ะหัวแปรงเนี่ยเขาจะมีมาให้ทั้งหมด2แบบด้วยกันนะแบบแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราสามารถใช้งานได้ในทุกๆสถานการณ์เลยนะคะเป็นหัวแปรงตัวนี้สามารถจะปิดนะคะตัวแปรงเนี่ยเพื่อดึงขึ้นดึงลงได้เช่นเดียวกันหัวแปรงแบบนี้ดียังไงนะคะมันสามารถจะซอกซอนนะเข้าตามแบบขอบนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบใต้เตียงนะคะหรือว่าขอบตู้หรือจะเป็นแบบตามชั้นต่างๆนะคะหัวปัดตรงนี้นะคะก็จะช่วยเนี่ยเขี่ยฝุ่นเข้ามาแล้วก็ใช้ตรงนี้ดูดเข้าไปอันนี้คือเป็นหัวแรกนะคะอีกหัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นหัวไฮไลท์มากๆเลยคือหัวนี้แวบอันนี้นะคะโอ้นี่เก๋ไงรู้ป่ะทุกคนตรงหัวของมันเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเราไม่ค่อยเห็นหัวแบบนี้เลยแล้วพอมาใช้งานจริงจะบอกว่าโคตรตอบโจทย์เลยทุกคนเพราะว่าเราสามารถนะคะจะเอาเข้ามุมต่างๆปกติเวลาเราเข้ามุมมันก็จะติดใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันสามารถจะดูดนะคะตามมุมเนี่ยตามซอกได้ดีมากๆเลยไม่ใช่แค่ตามซอกอย่างเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าหัวแปรงตัวนี้มันจะหมุนได้180 องศาแปลว่าเวลาที่เราใช้งานจริงนะคะถ้าเราจะเข้าเนี่ยใต้ตู้ใต้โต๊ะนะคะเราก็สามารถจะให้มันเอียงเข้าไปแบบนี้ได้หรือว่าในพื้นที่ที่แบบมันเตี้ยมากๆนะคะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับการใช้งานจริงสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะหัวแปรงรูปลูกศรนะคะที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็เลยเหมาะนะคะกับมุมห้องมากๆเลยพอมาใช้จริงเนี่ยคุณจะชอบทีเดียวเดี๋ยวจะลอง demo ให้ดูแล้วกันนะคะว่ามันใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างงั้นมาเริ่ม demo ให้ดูเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการใช้หัวแปรงตัวนี้ก่อนนะคะก็วิธีการใช้งานก็เสียบเข้าไปแบบนี้ทุกคนพอเสียบเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะกดปุ่ม power ตรงนี้แล้วเริ่มทำการดูดเลย มาแน่ โอ้สบายมากนะคะกับพลังดูดนะคะก็สามารถจะดูดเนี่ยพวกแบบเศษผงต่างๆเนี่ยเข้าไปได้อย่างหมดจดนะคะลองนึกภาพว่าสมมุติแบบเราไปทำนะน้ำตาลหกในรถนะคะหรือว่าบังเอิญแบบกินอะไรนะแล้วมันร่วงนะคะเราก็สามารถใช้ตรงนี้ดูดได้หมดเกลี้ยงแบบนี้เลยแล้วข้อดีของหัวแปรงแบบนี้นะคะก็คือมันสามารถที่จะซอกซอนนะได้หลายจุดนะคะเช่นสมมุติว่าเราเนี่ยจะไปตรงนู้นเนาะเราก็แค่แหย่มันเข้าไปแบบนี้นะคะมันก็จะทำการดูดเข้าไปฟึบแบบนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นสำหรับหัวแปรงตัวแรกตัวนี้นะคะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนหัวแปรงให้ดูอีกอันหนึ่งละกันกดหยุดก่อนนะคะและเราจะทำการเปลี่ยนหัวแปรงนะให้มาเป็นหัวแปรงลูกศรนะคะที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เสียบเข้าไปได้เลยฟึบนะคะเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะหัวแปรงตัวนี้นะมันจะนี่เห็นปะพอมันเป็นสามเหลี่ยมนะคะมันก็จะเข้าเนี่ยได้ดีกว่านะคะเข้าได้ดีกว่าในรูปแบบแบบนี้เดี๋ยวขอเทผงนิดนึงละกันจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวอุ้มสาธิตนะคะการดูดนะตามมุมนะคะตามขอบห้องอะไรแบบนี้นี่นะคะเห็นไหมเราก็ใช้ตัวสามเหลี่ยมนี่แหละดูดเข้าไป ปึ๊บแล้วด้วยความที่มันนะคะสามารถจะเอียงได้ถึง180องศานะสังเกตดูว่าคุณใช้งานมันได้หลากหลายมุมเลยหมดเกลี้ยงนะคะโอเค เนี่ยแหละนี่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะของการใช้งานนะนึกไม่นึกเลยว่าแบบตัวเล็กๆแบบนี้นะคะมันจะสามารถที่จะดูดได้ดีแบบนี้นั่นเอง
เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังหาเครื่องดูดฝุ่นแบบสามารถใช้งานได้ง่ายๆ น้ำหนักเบา พกพาไปไหนก็ได้นะคะ ทั้งติดรถเอาไปแคมปิ้ง รวมทั้งเรายังสามารถชาร์จพอร์ตเดียวกับสมาร์ทโฟนก็คือ USB Type C นั่นเอง อุ้มแนะนำเจ้าตัวนี้เลยละกัน เพราะว่าสามารถเข้ามุม เข้าซอกแคบๆได้หมด ทำความสะอาดแบบมือโปรจริงๆ
งั้นมาสรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัว Acerpure Clean V1 Lite ตัวนี้มากับราคาเพียงแค่ 2,990 บาท รับประกันนะคะ 1 ปีเต็มเนี่ยทั้งอะไหล่แล้วก็ค่าแรง รวมทั้งนะคะยังมีในส่วนที่เป็น On-Site Service อีกด้วย โอ้คุ้มค่ามากๆนะ ตัวนี้นะคะมากับแบตเตอรี่เนี่ยขนาดอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นะคะ 15 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีมาให้ทั้งตัวเครื่องเนาะแล้วก็จะมีนะคะเป็นตัวหัวแปรงมาให้ มีหัวแปรงนะคะที่เป็นแบบซอกซ้อนได้ทุกซอกทุกมุมแบบนี้ แล้วก็มีหัวแปรงนะคะที่เป็นลูกศรสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้ตามมุมห้องนะคะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ Acer Online Store หรือว่าจะไปนะคะซื้อตามตัวแทนจำหน่ายเนี่ยทั่วประเทศเลยก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ